ตอนนี้บริษัทเรากำลังจะชิบหายแล้วครับ ทีมงานผมติดเกมมาก เกม Marvel Rivals เล่นทุกวันส่วนไอ เจ อาร์ เล่นทั้งวันดูดิทุกคน ไอแจ๊บเล่นไป สิบเก้า ชั่วโมงกว่า ไอเหยาคลิปตัดโคตรเยอะยังเล่นไปได้ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง และไอแจ๋วโอ้โห กูถึงว่างานการไม่ทำ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า ชั่วโมง
นี่แหละความลับผมเหรอ
อ่า
กูฮิวหมาให้
ไอ
ล้วงมึงเล่นตัว
อยู่
damage มึงต้องสู้เขาดีวะเฮียกูแทงรูรันเพโรดอยู่คนเดียวเลย
เหี้ยน่าหนุกว่ะ แจวแจว
โอ้โหแล้ว
เนี่ย
แจว
อีกสามฮะ ว่าไงพี่กำลังเดือด
ช่วงนี้ ไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยทำงานเลยวะ
อุ้ย
โอ้โห ผมเล่นเกมอยู่ครับ
เออ ไอ้แจ๊หิวหมา
นิวก่อนนิวยับก่อน
หิวหมา
สวยสวย
หิวหมา
เวลากูส่ง
สวยอันตีสวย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 
หิวหมา
เวลากูส่งงานไปแล้วมึงไม่ทำเนี่ยคำตอบมันคือไอ้นี่ใช่ไหมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าชั่วโมงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาดิ อันนึงพี่ไม่ผมบอกไปพี่กายแบบพี่เพชรมาพี่เพชรเข้าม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 า
เฮ้ยหุบปากไปดิเขาเล่นกันอยู่ หิวหมาอืมเอา
จะจบแล้วจะ
โอ้โห
ดิเอากวนติ
จบแล้วพี่เพชร
ดันรถ
กวนติ
ไม่
ดันรถดันรถ
กวนติ
ตอบกูด้วย
สวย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 ผมหิวผม
ดันเพโรด
กวนติ
หิวผมหิว
เพโรดก่อนเพโรดก่อนค่อยฆ่า
เดี๋ยวกูโหลดไปเล่นด้วย
เพโรดก่อน
มึงมา
เอาดิเอา
โอ้โห เลเวลสามสาม
เฮ้
ไอเพชร
หาไม่
พี่เห็นลูกของผมไหม
กับไอแจ๊บสิบห้า
อ่า
นะ
สิบหก
ไอ้หงิดเวลหนึ่งโอ้
โอ้โหเวลหนึ่งไอ้เชี่ยพี่พี่
มึงไม่รู้จักเหรอผู้เล่นพรสวรรค์น่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่เดินตรงยังเนี่ยพี่
ถ่วงทีมไอ้
เอ้ยขอดูพวกฮีโร่ก่อน
ยัง
เป็นปะเนี่ย
โว้ ซุปเปอร์ฮีโร่เต็มเลย Doctor Strange คิดถึงวันวานเลยว่ะหนึ่งในสี่ล้านวิธีที่จะล้มกายหงิดอ่ะน้อง รู้จักเปล่า
เฮ้ดึกเลยโอ้โห
กัปตันอเมริกา The Hulk โว้ที่ผมเล่นตัวไหนดีวะหา main ดีกว่าไอรอนแมนน่าสนสไปเดอร์แมนเจทอ
โอ้ยอย่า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 เลย
หรือกายหงิด ก็แค่บิน บินเปลี่ยนคอทุบ
คิงโซเยอร์ด้วย
ไหนวะ
นี่ไงเดอะคิงอ่ะ
<laughs> Winter Soldier เฮ้ยมี Ultron ว่ะ
ตอนตัวมันเพิ่งเข้าลองผมจองเลย
งั้นกูเล่นไอรอนแมนแล้วมึงมาเป็นแบบ
ตัวใหม่ตัวใหม่
combo แสงและเงากับกู
ได้เดี๋ยวผมเป็นเอ
เย้จากงาม
ไอของพี่เองแบบเป็นสิ่ง
เย้มันเป็น
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
อัจฉริยะเป็นสิ่งประดิษฐ์
ว่าเป็นแค่แบบสิ่งที่
เล่นไอรอน
อัจฉริยะ
ไก
ได้ได้ได้เดี๋ยวผม
ว่าเป็นแค่
สิ่งประดิษฐ์
เล่นไอรอนเฮ้ย
แบบสิ่งที่กายหงิดสร้างขึ้นมาอย่า
อัจฉริยะ อ่า
มันเป็นขี้ข้าให้เขาอ่ะมันเป็น
แล้วก็
ค่ะ
ขี้ข้า
แล้วก็แหวงกัดอ่ะ
โอ้โห คดีเก่ามึงยังมีอยู่ในตะวันกูอีก
อ่าน skill สิอ่าน skill ดิ
สไปเดอร์แมนดีปะวะ
เล่นยากเกินไกหงิดตัวสไปเดอร์แมนเล่นยาก
โอ้โหพี่พี่พี่กา
โอ้โหเล่น
เกิน
ยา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 
ยากพอพูดว่าเล่นยากก็อยากเล่นเลยว่ะ
ยาตัวต้องห้าม้ตัวต้องห้าม
โอ ยเวลเอาง่ายๆก่อนกายหงิดเวลหนึ่งอ่ะ
ใช่หรอ อ่าผมเล่นไอรอนแมนกดแล้วกดแล้วสอนเล่นด้วย
โอ้โหได้เลย
ตื่นเต้นว่ะทุก
เข้าไปอ่าน skill ด
ครับ
คนแม่งมีแต่ซุปเปอร์ฮีโร่
ิ
ไปเล
เฮ้ยอ่ะ skill แป๊บ skill แป๊บ
ย
skill แป๊บ skill แป๊บโอ้โห
อุ้ยเจอห้องคน
โอ้โหไม่อ่าน
เจอห้องไวเกิน
ใหม่
ละ
เฮ้ยชิบูย่าเราได้ไปโตเกียว
เก้าอ่ะพี่โตเกียวใน
อุ้ย
ว่าการ
อนาคต
โคตร
ชิบู
อ่ะพี่
เท่
ย่า
กาย
ไอรอนแมนเท่จัด
พี่พี่กายดู
I am
นี่ตึกสตาร์ตึกสตาร์
Iron Man
ตึกสตาร์ฟูจิคาวะพี่กายตึกสตาร์ฟูจิคาวะเนี่ยข้างหลังอ่ะอู้
Iron Man ใช่หรอ จริงครับว่า
เยโดยตาตา
นี่ไง combo แสงแล้วเงาไงไอเจอาเลือกไอตอนมา
นี่ไงผมเป็นแบบ เอ ไอ อัจฉริยะของพี่อ่ะที่จะแหวงล้อมกัดอ่ะ
แต่อย่างนี้ไอรอนแมนพี่อากาศหลงมาพี่มี เอ ไอ โง่อะ
เฮ้ยน่าจะโงน่าจะเกี่ยวนะ
เฮ้ย ไอเจอาสอนสอนวิธีการเล่นภายในสิบวิสิบวิ
ผู้ปาน โดนดูดโดนดูดโอ้ยไอ้นั่นแบบคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายยิงไกลคลิกขวายิงใกล้เอา
คลิกขวายิงใกล้ใกล้ตรงไหนวะไอ้โคตรไกล
skill คลิกซ้ายอ่ะ แล้วพี่กด E กด E มันจะ buff มันจะ buff อ่ากด E แล้วเราคลิกซ้ายดูมันจะยิงระเบิดระเบิด
เฮ้ย ออกไปเป็น เอ โอ อี
พี่ยิงใส่ support เอาไปยิงใส่ support นะแล้วก็อ่ะคลิกขวาเอาไปยิงใส่แท้งคลิกขวาเอาไปยิงใส่แท้ง
และ support กูจะดูยังไงวะเนี่ย
กด F หนึ่งครั้งดิ
เออเดี๋ยวมันดูตัวบางๆกับ support
อ่าน
F
ตัว
skill เองดิ
จรวด
อื่นๆอะแท้งพี่กด shift กด shift กด
จรวดติดตามโอเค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 พร้อมพร้อมลั่นพร้อมลั่น
shift ตึกเราจะรอด อ่าแล้วสะบัดสะบั ปัดเมาส์หลบกระสุนก็หลบกระสุนนะฟิวฟิวฟิวอ่าอ่า ulti พี่จะเป็น maximum พอมันยิง ulti ไปไปไปกูไม่สอนละ
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแพมลุยลุยลุยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแพมลุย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 
พี่ไปกดเองไปกดเองไปกดเองเลยไปลองดู
ไปไปไปเราต้องไป
มามามาเดี๋ยวกูซ้อมกับเป้าเลยแหละ
ไปตรงจุดตรงจุด
ไปไป
โคตรเท่ทุกคนดูเกาซุปเปอร์ฮีโร่เราเดินไปไอ้แจ๊บเล่นอะไรวะ
ไปไป ไปไปไป
เอ๊ะแจ๊บเล่น
โลกี้ครับ
ไปไป
โลกิ
โลกี้ครับ
ไอ้ดู
นี่
เทพแห่ง
ไก
นี่พี่กายมานี่พี่กายมามุมนี้พี่กาย
การเวลาครับ
ไอแอมฮอก
มามุมนี้มามุมนี้มามุมนี้
อ่า
เฮ้ยเนี่ยเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
อ่า
สวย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 
คนมันคนมันกูยิงฟรีกูยิงฟรีจัดเจ๊ไอ้เหยาไปทางไอ้เหยาไปทางไอ้เหยาไปกลางวงล้อม
สวยสวยยิงไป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  สวยสวย
เข้ามาดิหิวกูด
สวยสวยฉีดไปิฉีดไปฉีดไปฉีดได้ฉีดไป
นี่อุ้ยอุ้ยโคตรแรงคิกตัดเฮ้ยเฮ้ยเอาตายไอ้เจ้าร้านกู
สวยไอรอนแมนตายไอรอนแมนตายสวยสวยสวยพี่
นี่เข้าไปขับรถนี่
ไอ้โคตรมันเลย
นั่นแหละนั่นแหละพี่เล็งพี่เล็ง
ผมได้สองคิวแล้วที่ไม่รู้ตัว
support อย่างนั้นแหละพี่เล็ง
ไกกี้กูขับรถอยู่ไกกี้กูขับรถ
support อย่างนั้นแหละ
กูล้วงเลยกูล้วงเลยกูล้วงกูล้วงเข้า
อยู่
เฮ้ย
เอ้
มาล้วง
ไก่ยิงโยเยอะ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 พี่กาย
ยเอ้ย เอ้ยรอเพื่อนดิรอเพื่อนด
กูยิง laser beam กูยิง laser beam กูยิง laser
พี่อยู่สวย
ิ
beam
สวยสวย
ครับ
ไอ้อะพ่อ
สอนกูหน่อยสอนกูหน่อยสอนกูหน่อย
เพชรฮิวไม่ถึงพี่เพชรออกมาหน่อยออกมาหน่อยฮิวไม่ถึง
พี่กายพี่กายกลับมาก่อนพี่กายกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
กูล้วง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 
หิวดิหิว
กูล้วง
ดิ
กูล้วงกูยิง laser beam ไอ้โคตรตัวกูโคตรโหดตัวกูโคตรโหดกูเก็บได้หนึ่งไอ้
โอ้พี่กายพี่กาย สวยสวยพี่กายสวยพี่กายยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่พี่กายเอา support มาเอา
ไอ้
มันจัด
support
ฮอกไอ้ฮอกไอ้
กูว่าอะไรพวกติดเกมกัน
support มันเอา support มัน
ฮอกไอ้ฮอก
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เอา support มันเอา support มันสวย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 
เอาต่อเอ้ยกูโดนลงวงกันแจ๊บกูโดนล้วงแจ๊บยาวแจ๊บกูโดนล้วงกูบินหลบกูเหลือเจ็ดสิบฮิวกูดิใครมันฮิวอะฮิวกู
นั่นลงไอ้
ฮิวฮิวไม่โดนโคตร
ฮิวกูดิ ฮิ
ยอม
ห่วงอ่ะ
วกูดิ
เอ้ยรถมันผิวอ่ะอ๋อสวยสวยยิงยิงสวยสวยยิงยิงเฮ้ยเอาตอน
คน ไอ้กูฮิวเต็มทีมกูฮิวไม่โดน
ไปมาไปแล้วแมนอีกตัวหนึ่ง
เอาเอาตอนก่อนเอาตอนก่อนเอาตอน
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ตาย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 เทมการเก็บคิว
ไอ้เหี้ยเอาตอนที่ดีมาเลยสวยสวย
โคตรมันเลยว่ะ
ฮิวตายฮิวตายพี่เพชรฮิวตายรอแป๊บ
กูยิงนี่อยู่
สวยสวยสวย
ตายตายตาย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
กูโหดจัดกูเล่น
ตายตายตาย
สวยสวยพี่กายสวยไอ้เหี้ยทีมเราตายห่าหมดเลยพี่กายฉีดมันพี่กายเอา
พรสว่างมาดิ กูยิง laser beam
คนที่สตาร์คนที่
มันพี่กายเอามัน
กูฉีดอยู่กูฉีดอยู่กูได้อีกแล้วกูได้อีกแล้ว
สตาร์คนที่สตาร์ตาย ฮอกอายฮอกอายฮอกอาย
ไอ้ ulti กูมา
กายฮอกอายฮอกอาย
ฮอกอายกระโดดหนี
นี่ไงพวกที่ไม่มีพลังวิเศษมึงมันแค่แม่นเว้ยมึงมันแค่แม่นเว้ย
มาแล้วมาแล้วพี่
มึงแค่แบนเว้ย
มึงแค่ยิงแม่นเว้ยมาดิมึงแค่แม่นอ่ะเอ้ยอุ้ยอุ้ย
กวนตีกวนตี กวนตี ปังโอ้ยลูกเดียวหายสอง
โอ้โหตายสอง
ลูกเดียวหาย
เอาดิ
เฮีย
สอง เอ้ยแป๊บนึงหลงทาง
ฉีดฉีดฉีดเร็วพี่กายเร็วต้องการ damage ต้องการการหงิดการหงิดต้องการการหงิด
แต่เมื่อกี้ถ้าไอรอนเฟี้ยวอ่ะพี่ไม่กูหลงทางกูหลงทางพากูไปก่อนออกฟ้าฟ้าโอเคทุกคนขอโทษเอ้ยมันมี stamina ด้วยเหรอวะหยุดบินเฉยเลยวะกูหาเพื่อนไม่เจอ
นี่นี่นี่มานี่มานี่
รถเดินช้าจัดรถเดินช้า
พี่กายมาเร็วมา
โอเค
จัดช่วย
เร็วมาเร็ว
ขอบคุณที่มารับ
กันดันรถหน่อย
ไอ้คนมันกูว่าแล้วมันติดเกมกันต้องดันรถใช่ป่ะ
โอ้พี่กายเหลือเฟือจัดเวลาเราเหลือ
เฮ้ย
อ่ะต้องปกป้องรถคันนี้ไปไปไปลุยลุย
นี่เราอยู่ตรงรถเรานี่นี่เราอยู่ตรงรถเราอยู่กันตรงรถนี่พี่กายพี่กายอยู่สูงสูงกับผมอยู่สูงอย่าลงไปอยู่กับพวกชั้นต่ำอยู่
ไปไปไปลุยลุย โอเคโอเค
สูงอยู่สูงเฮ้ยหลังเข้าพี่กาย
โอเคพวกเราบินได้พวกเราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่บินได้เดี๋ยวพี่เอาให้
นี่ไงชั้นต่ำนี่ไง
มันหลงแบบหลงแบบ
เฮ้ยกูช่วยอยู่จ้า เฮ้ยตึกพังได้ด้วยเหรอเกมมันทำดีเกินอุ้ยตรงนี้เยอะจัดแล้วกูเปิดโหมด
นี่ไง ไอ้ตายไปดิ สวยอุ้ยสวยอันติแล้วอันติแล้ว
ทุบกูทุบกูทุบกูทุบกระทืบกระทืบกระทืบ
กูยิงกูยิงกูยิงคลิกซ้าย คลิกซ้ายตัวกูแรงจัดเลยว่ะเปิดโหมด
ยิงยิงสวยอันติแล้วอันติแล้ว
กูทุบกูทุบกูทุบ
กูยิง
สวยสวยสวยอู้จะตายจะตายจะตาย
กูยิงซับอยู่ซับตายซับตาย
สวยไกยิงสวยไกยิงบริษัท
กูยิง laser beam
ไอ้เหี้ย
ขโมยไอ้เนี่ยอัจฉริยะ
คือคือฉีดเลยฉีดอุ้ยอุ้ยพี่กายระวังระวังอันติอันติ
กูยิง laser beam โอเคกูหลบกูหลบกูหลบ
เฮ้ยมันมีเรามาฆ่าไอ้
สวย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 
กระโดดครับทุบ
support ที่อยู่ตรงรถ
สวย
ทุบ
มันหน่อยเนี่ยมัน
สวย
ทุบทุบทุบ
รถเราไม่ดัน
ตรงรถตรงโอ้ยมันปล่อยได้ไหมเนี่ยมันปล่อยฉลามไอ้เนี่ยคิซาเมะ
ทุบ กูต่อยกูต่อยกูต่อยต่อยกูต่อย กูต่อยกูต่อย
support อยู่ไหนวะแจ๊บดูไม่เป็นว่ะ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวที่มันอยู่ตรงรถเราเนี่ย
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ช่วยด้วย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 
กูเอาเอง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 กูเก็บเองกูเก็บเอง
สวยสวยสวยไกยิงสวยสวยสวย
หายไปไหนวะ
สวยไกยิงสวยมันวินวอล์กมันวินวอล์กตัวมันวินวอ
มันหายตัวได้มันหายตัวได้
มีวิงวอลด้วย
ล์กตัวมันวอล์กมันวินวอล์ก ไกยิงเข้าเอา
มึงเอากูเออ
กูเอาเองกูเอาเองกูเอาเอง
สวยสวยสวยไกยิงสวย
ห้าร้อยกันดิ
ตลกเหรอและ ulti กูมา
สวยสวยจีจีจี combo เอ ไอ เอไอ
maximum
เสียชมพู
มึก
อุ้ยโอ้โหโอ้แทงเกือบตาย
ตูม ไอ้ตาย
ตายตายตาย
ไม่หายเลย
โคตรมันไอ้ยี่
ทีที
คน
โอ้
ทีที
อยากให้เราเล่น
มันตัด
ทีทีที
รถแมนมารถด่วน
มันตัด
ทีอยู่
รถด่วน
ฮิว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 
กูตีแทงอยู่แทงมันไม่ตายเลยว่ะแทงมันตีไม่เข้าผมสังเกตแล้วตัวผมจะตีพวก support กับ
ทีที ทำทองเราต้องอันติเราต้องอันติว่า
เฮ้ย
พวกตัวตีไกลมันแรงเว้ย
เฮ้ยมันเด้งดึงมันเด้ง
สวยสวยสวยพี่สวย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ดึงมันเด้งดึง
สวยสวย สวยสวย
อุ้ยกูได้อีกแล้วกูได้ kill กูจะเข้าไปล้วงว่ะกูไม่ไหวแล้ว
แก้วสบายมากพี่แจ๊คสบายมากสบายมาก
เข้าไปด้วย
กูยิง missile ช่วยด้วยกูจะตายเจ้าเจ้า
โอ้ยไก่หงิดโดนไก่หงิดโดนไก่หงิดโดน
support กากไอ้
โอ้โห
เอ ไอ กาก เอ ไอ กาก
เอไอโง่ไออาโง่ไอโง่ไอโง่นี่ไงกู
แย่แล้วพี่แย่แล้วเราต้องได้เรา
เฮ้ย
ต่อยหมดต่อยหมด
สิบสอง kill
แล้วกูกระโดดเข้าไปกูกระโดดเข้าไป
สวยพี่เบส
กูสอน
ต่อย
สวย
ฮิว
กูสอนกูสอน
สอนกูสอนกูไงสอนกู
ตอนอยู่ตอนอยู่ตอนอยู่เอาเอาเอาตอน
ต่อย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 
กูยิงตัวหลัง
เอาเอา
ต่อย
มันอยู่
สะบัดเอาเอาตอนสวยสวยสวย
ต่อยต่อยต่อย
ฮิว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 ไอแจ๊บฮิวรัวๆครับ
เอา support มัน
กูกูยิงตัว
ไอตัวผู้หญิงสวย
ต่อยต่อย
กูยิงตัว damage มัน
พี่พี่เบสสวยสวยสวยเบสสวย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 
ต่อยกูไล่ทุบกูไล่ต่อยกูไล่ต่อยกู
กูจะตายฮิวกูฮิวกู
support support ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้วพี่เพิ่ม
ไล่ต่อย อย่าหิวหมา
พี่ยิงหมา
กูยิงเลเซอร์เรียบร้อย
หน่อยหมาร้อน
ในมอตายในมอตายในมอ
หล่น
นี่นี่
ตาย ตายสามตายสามเออแล้วเอาตอนไอ้เนี่ยเอาตอนที่
กูเข้า
ฮิว
ตายตายเอาต่อตาย
เก่งกว่าจะอยู่รอดเว้ยเอาตอนที่เก่งกว่าจะอยู่รอดเว้ยควายไอ้เอาตอนโง่ๆก็แตกไป
เว้ยไอ้กินเราคุมเว้ย
สวยสวยสวยปกป้องรถปกป้องรถไอ้
นี่ไง
โอ้
เออ
โคตรมันเลยเกมโคตรมัน
ย
ฮักสนุกที่หายอยู่ฮักชอบ
อะไรอะแอคทีแมนเด้งรวมทีมเล่นกับเพื่อนไอตอน
โอ้ยอ่ะ
เอ็มวี พีสมแล้วที่แม่งบินมาร้อยกว่าชั่วโมง
โคตรโกง สมัยโคตรโกงไอ้ไอ้ศูนย์นั่น
จริง งงยังวะ
เย้เวลสองแล้วเวลสองแล้วโอ้
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โห ไอแจวสิบหกตายศูนย์เลยอะ
บินหนีไม่ฮิวกายไง
เอ้ยแต่ผม most damage นะ
เนี่ยเอ้ยดูดูดูไฮไลท์ไก่หินได้ด้วยพี่ดูไฮไลท์ไก่หินได้ด้วยเย
เกมทำดีไปเป้ล่า
เย้บินบิน
เย้เย้เย้ไฮไลท์
เย้ เย้ช้าไก่ไก่ตาย
ช็อตไหนเลยอ่ะ เอ้ยเกียร์แทงเกียร์แทงอ่ะ
กูยิงก่อนตายเก็บสองครับน้องโอเคเกมมันดีพอที่ผมจะเติมว่ะเติมเลย
เฮ้ยเติมเลยเหรอ
ฮะ
เติมเลยไอรอนแมนมีอะไรบ้างวะหนูรักพ่อสามพันนะอุ้ยไอรอนแมน
ใช่คนเดียว
Endgame I am
ไอ้ไก่เติมให้มั่งดิ
Iron Man
พี่
เออจะร้องไห้ เออ
I love you
ไม่เป็นไรนะน้องๆ I love you three thousand กูรับเลยเอ้ารับได้เลยเหรออ๋อต้องซื้อเนี่ย
จ่ายมาสามพันจ่ายมาสามพัน
สองพันหกร้อยอ๋อต้องเติมหักใน
เฮ้ย
Steam นี่คือง่ายเลยครับง่ายกับพร้อมเพย์เรียบร้อย มาแล้ว I am Iron Man โคตรเท่ผมชอบจัด
เฮ็ดเดียวจัดเดียวจัด
เฮียโคตรเท่
เบียว โคตรเบียว
ต่อด่วนต่อด่วนเลยกูอยากลอง skin นี้ติดตั้งเลยครับผมพอรู้หลักแล้วกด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 เฮ้ยแต่อยากลองสไปเดอร์แมนนะ
อย่าอย่าเลยสไปเดอร์แมนไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ครับบอกตามตรง
มันคือตัวที่เล่นยากสุดในเกมเหรอ
ใช่ครับสไปเดอร์แมนต้องพูดเล่นพรสวรรค์นะพี่เห็นปกคนไหนมีสไปเดอร์แมนคนนั้นนะเก่ง
ยาก
คือมึงเบียวเป็นปีเตอร์บาร์เกอร์พอดีใช่โชว์กูหน่อยร้อยเกมอ่ะกูอยากเห็นว่ะ
เย้ได้ครับ
กูก็มีครับเพราะกูเพิ่งเติมมา
เย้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 
ก่อนเลย
ไหนไหน
เย้ก็ได้ไปเลยไปเล
เย้โคตรเท่อะ
ไอ้แจ้กูอยากเห็นสไปเดอร์แมนมึงเหมือนกันแล้วผมก็อยากเห็น
ย ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการ
skin ผมด้วยว้า
โอ้โห
มหาวานอน
วด่านแอดการ์ด
เย้
มหาวา
คาดว่า
เยวา
แต่จริงกูอยาก
นอน
ล่า
ลองเล่นด่านอาราโคบ้างนะ
โอ้โหไอ้ด่านใหม่โคตรมันพี่มันมีจุด
เออดัดใหม่ดัดใหม่
warp มีอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่อาราโคเป็นด่านใหม่อยากลองแต่ว่าด่านมันสุ่มนะทุกคน
พี่มาจังหวะโคตรสวยอะเกมกำลังเปิดซีซั่น สองจุดห้า พอดี
ใช่หรอ
ใช่ครับเพิ่งอัปเดตใหม่มีแบบ team up ability ใหม่เต็มบั
เหมือนเอาตอนกับไอรอนแมนป่ะที่เราเล่นกันในเกมแรก
ใช่ครับถ้าเลือกตัว combo กันมันจะได้ buff พิเศษ
แต่ว่าเอาตอนกับไอรอนแมนเนี่ยเฟี้ยวจริงแล้วเอาตอนเป็นฮีโร่ใหม่ไอ้แจ๋วก็เล่นได้โคตรคมแต่ตอนนี้ต้องรอดูไอ้แจ๊บว่ะ
I am good.
เย้ได้อยากเล่นกูด
เย้โด
I am good.
I am
โอ้โหพี่ดูดิ
แอนิเมชันด่านโคตรเท่เลยเท่
ไปฟอนไปฟอน
I am good.
จัด แอดการ์ด
I am good.
พี่กายครับดูครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมีโลกี้มีโลกี้มี
ไอ้น่าเล่นสไปเดอร์แมนโคตรน่าเล่น
ว่าไป
ไม่มันมี
ว่าไป
I am
โลกี้
มันเหมือน assassin เลย
good. I am good.
กู
มันคือ assassin ครับมันไม่ได้เหมือนครับ
I am good.
ฟังไว้พวกกระจอกตามกูมาน้อง
แกเปิดไหมบุญไหมบุญไหม
I am good. I am good.
นี่นี่พี่กายนี่นี่นี่
เย้สไปเดอร์แมนแม่งเท่ว่ะทุกคนประตูเปิดแล้วลุยพวกเรา
ไปแล้ว
I am good.
ชาวแอสการ์ดเอ้ยเจอเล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 ยอุ้ย
ดันรถดันรถ
skill ผมเท่จัดอุ้ยคลิกซ้ายกูแรงจัด
I am good.
อุ้ยมันจะ ตายมันจะตาย
I am good.
ตายตายตอนตายตอนตายโดนล้วงโดนล้วง
ตายไอ้ ร้านกูอีก
I am good.
สวยพี่สวยสวยสวย combo เรา combo กันสวยตายตายพี่กายสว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 ย
อุ้ย เนี่ยสไปเดอร์แมนเฟี้ยวจัด
เนี่ยเรา combo กันแบบสองพี่น้องอะ
เวนเอาเวนเอา
กูรู้คนเดียว
Good.
โอ้ยฮะ
เฮ้ยไอ้เจ้าร้านกูอย่างเดียวเลยเล่นตัวแอค
นี่อะตายตายสวย
การมัน
สไป
สาว
ที่รักฆ่ามันดิ
เดอร์แมน
ฆ่ามันดิ
ฆ่ามันรถมันจะดันไหมเนี่ยน้อง
ฆ่ามันดิ
ตายจะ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 ตาย
เป็นหรือเปล่า
อุ้ยมันอยู่กันเป็นก้อนเลย ขออนุญาต laser beam กู laser beam แตก
อยู่เป็นกลุ่มเป็น ก้อน I am good. I am good.
สวยแต่
แตกสวยกูสวยกู
สวยจัด
วิ่งไหลเป็นน้ำกู
I am good.
laser beam แรงกู double kill
โอ้โหหายเลยไอ้สวยสวย
และ ulti กูมา ulti กู มา ulti แต่แทงทีเดียวตายป่ะ
I am good.
เกือบตายเกือบตายแล้วแต่ตัว
I am
เอาต่อยโดน
อุ้ย
good.
แรงจัดเลยว่ะตัวผม
เรียบร้อยโดนเกี่ยว
I am good.
ไอรอนแมนแม่งโกงมากเลยว่ะทุกคนดูดิ
มาดิไอ้กูไอ้กูแช่น้ำแข็งไอ้กู
มันแบบตัวฟรีอ่ะผมอยากเล่นสไปเดอร์แมน
มันอยู่
แช่แข็งด้วยกูแช่แข็งนี่
ไม่ไอรอนแมนไม่โกงอยู่ที่คนเล่นครับ
นี่ไงน้ำแข็ง
โอ้ยอันนี้ก็ซีซัวอวย
Good. I am good.
นี่ตัวอวยจริง
แทงจะหล่นแทงมันจะหล่นแทงมันจะหล่น
Good.
เฮ้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนมันกัดอย่าไปโดนมันงับอย่าไปโดนมันงับ
เออกูโดนอะไรไหมกูโดนอยู่กูโดนอยู่ช่วยด้วยแจ๊บช่วยด้วยแจ๊บกูโดนงับ
เออ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้
I am
แจ๊บ
ช่วยไม่ได้
good. I
แจ๊บ
ช่วย
am good. I
แจ๊บ
ไม่ได้
am good.
ช่วยไม่ได้ช่วย
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
I am good.
ไม่ได้
ไอ้เกือบ
I am good.
ไม่ได้ไก่หงิดบินขึ้นมาไก่หงิดอย่าไปตกไก่หงิดต้อง
ตาย แต่กูรอดแต่กูรอด
การดูไฮไลท์ดูไฮไลท์
บินขึ้นมา
เฮ้ยกูเจอไอรอนแมน
ได้ มันยืนได้
เจอรถแมน
มึงกับกูใครตัวจริงโอเคฉีดแล้วตายตายตายแล้วกู ulti กู
กี่วันกี่วัน ผมไม่อันติอันติ
ulti เข้ารูบามหล่นสอง
อุ้ยสวยจัดไก่หงิดได้สอง
สวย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 พี่กายสวยสวยสวย
triple kill ไอ้ triple kill ไอ้
เอาไอ้เหี้ยฉลาม
พี่
I'm good ดันอยู่
มาอีกแล้ว
I'm good ดันอยู่
กูยิง laser beam ไอ้หลามโดนกูไอ้หลามหล่นไอ้ขี้ขวาก็โกงขี้ขวาไอรอนแมนแม่งโกงจัดเลยว่ะกูวิ่งกูหลบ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 กูจุกจัดกูจุกจัดเจอ
พี่กายพี่กายจีแทงมันจีแทงมันพี่กายจีแทงมัน สวยสวยสวย ไอ้ลุมลุมเวนอมลุมเวนอมลุมแทงมันหน่อยลุมแทงมันหน่อยนี่ไง
โอ้อะไร
ไอรอนแมน
แมนมัน
โดน
กูดกูด
โอ้โหแล้วแมน
ไอรอนแมนมันขี่อ่ะ
วางไว้วางไว้วางไว้ไอรอนแมนไม่ได้แดกกูคนละรุ่นอ่ะกูตาย
ไปมาติมาติระวังระวังระวัง
เฮ้ยมัน ulti มัน ulti มันท้าเดียวไอรอนแมนกูอะไอรอนแมนตัวจริง
ขี่มันขี่มันไก่หงิดขี่มันขี่มันขี่มันเออ
กูไอรอนแมนตัวจริงหล่นกูสวน เฮ้ยมันมีเกาะด้วยว่ะ
แพ้เราแพ้
อ้าว
ไม่มีคนดันรถ
โอ
อ้าว
้
defeat
กูดันอยู่คนเดียวอ่ะ
จี จี ไอ้สิมาคิวยังแพ้พวกมึงแม่งมีแต่ชั่วโมงบินเหรอวะโคตรกระจอกเลยว่ะไอ้พีพีผู้แพ้โอ้สไปเดอร์แมนแม่งฉีดใหญ่แอคอย่างเดียวเลย
ไอ้จ่าไปเล่นตัว damage ก็เป็นเงี้ยแหละ
เออ ไปร้านไกลหงิด
ขอดูไฮไลท์จิ้มแจ่วหน่อยเย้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 มีคาถาเย้แอคเคอร์แมนแอคเคอร์แมนจิ้มแจ่วเย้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 เขาลำเขาลำเย้
ดูสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนอย่างลำไหมเนี่ย
โคตรเท่เฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลยแจ่วเฟี้ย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 วจัด โอ้โหไอ้แจ่วโคตรเท่
ที่ต้องตามทีมแล้วว่ะ
สมแล้วที่แม่งไม่ทำงานไอ้ กูเข้าใจแล้วพวกมึงติดเกมกันแล้วแจ๋วเล่นเป็นร้อยกว่าชั่วโมงมันจริงแล้วเป็นเกมฟรีด้วยไม่ pay to win ด้วยนี่ถูกปะมีแต่ skin ที่กูเติมเมื่อกี้เป็นเกมฟรี
เท่อะเอาเท่อะ
skill play สามารถโหลดเล่นได้บน Steam ชิวๆเลยนะทุกคนลองมาเล่น Iron Man Iron Man เล่นโคตรง่ายทุกคนก็แค่บินยิงอารมณ์เหมือน mage เลยอะ Marvel Rivals ครับผมถ้าขี้เกียจ search ชื่อเกมเดี๋ยวแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอครับผมมันมาลองซีซั่น สองจุดห้า แต่ถึงจะมันแค่ไหนอะมึงเบาๆหน่อยนะ เจ อาร์ ทำงานบ้าง
โอ้โห
ต่อจากเนี้ยเผื่อ เอฟ ซี โหลดมาตามเยอะมึงอย่าไปซีซัวเปิดไมค์ด่าเขา
ผมไม่มีไม่มี
เออ
กี่เกมแล้วก็ไม่รู้ที่แจ๋วโดนโพสต์ลงเฟซกลุ่มอะ
ไม่มีไม่มีแจวจิ้มแจว ไม่มีไม่เคย
ตามหาไอ้
ไม่เคยแชทอย่าไปฟังไม่เคยไม่เคยครับ
นี่ครับ ใช่ทีมงานช่องกายหงิดหรือ
โอ้โหไม่เคยเปิดไมค์ด่าครับเคยแต่พิมพ์ด่า
ปากเลย